โอ้โหเอ้าอยู่ คิดว่าไม่อยู่ <laughs> กัดมาคาบขนาดนี้ดูเข้าคางกรรมการ <laughs> กัดต่อหน้าเนี่ยเห็นเลยคิดว่าตัวใหญ่นะกัดแล้วโดนเลยครับเหลือตัวเท่านี้ <laughs> เอาปลาแว้นปลาแว้นครับผมเป็นเหยื่อยางจัดเต็มครับ <laughs> เก็บปลาช่อนมันนะคราวนี้โอเคครับผม 7-8 แต้มนะสุดยอดครับผม